สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan จ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ เบิ่ง เอ้ยก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ กินข้าวแล้วบัดนี้ก็กินอันอาหารหวานนำเนาะ ล้างคาวเนาะค่ะเนาะ อาหารหวานเอ้ยนี่ก็มีเตอ พอดีเอ้ยไปซื้ออัน เพิ่นเอิ้น Skyr ค่ะ นี่ อันนี้อันแบบธรรมชาติ อันนี้ผสมมัน เพิ่นผสมอันนั้นค่ะ ผลไม้ให้แล้ว เบิ่งเอ้ยเปิดให้เบิ่งนะ อันนี้เอ้ยก็กินไปหน่อยนึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบผสมผลไม้ นี่ค่ะ แล้วอีกอันนึงนี่เป็นแบบอัน natural เพิ่นเอิ้นอันธรรมชาตินะจ๊ะ เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือโยเกิร์ตนี่บ่ค่ะ โยเกิร์ต แต่ว่าเพิ่นมาอัน โยเกิร์ตเพิ่นมาผสมกับอัน เพิ่นเอิ้นแต่บ้านเฮาชีส อันชีสสดค่ะ อันนี้หั่น ไฮโปรตีนเด้อค่ะนี่ ถ้าคนมันมีอันโปรตีนสูง อันนี้ก็เอสเหรอ ก็เอ้ยคิดอยากค่ะ เอ้ยก็เหิงก็กินที บ่แม่นว่ากินคู่มื้อ ถ้าซื้อมาแล้วก็เพียงมันหมดก็ประมาณ 2-3 มื้อเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ใส่นี่อันประมาณนี่ค่ะ 2 ช้อนเลยก็นะ แล้วก็เอ้ยก็ผสมอันนี้นำค่ะ อันนี้ก็ปกติเอ้ยสิกินแต่อันขาวๆ อันแบบอัน natural มื้อนี้เพิ่นคิดอยากหวานๆ เลย อันนี้ขึ้นนำค่ะ 2 ช้อน ก็กินอันคือกันกับโยเกิร์ต แต่ว่ามันก็แปลกไปนิดนึง เพราะว่าโยเกิร์ตมันเพิ่นบ่ได้เสิร์ฟอันชีสเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นผสมมาก็ แต่ว่ามันเป็นอันอาหารล้างปากเลยค่ะ นี่ แซ่บแซ่บ มา ผสมอันนี้ธรรมชาติ อันนี้ก็ผสมอันนั้นแล้วค่ะ นี่ อันผลไม้แล้ว นี่บ่ค่ะ Skyr เพิ่นเอิ้น ส่วนมากเวลาเพิ่นทำมันก็ เสิร์ฟอันน้ำตาล ก็ผลไม้ แล้วก็คนๆๆ แบบโยเกิร์ตเลยค่ะ ที่จริงมันก็คือเบสิกของโยเกิร์ต เพราะว่า เบิ่งเอ้ยเบิ่งเด้อ ส่วนผสมมันนี่ ส่วนผสมมันเบสิกมันก็มาจากโยเกิร์ตนี่ค่ะ นี่ โยเกิร์ตนี่มันก็บอกเลย แต่เพิ่นสิมาผสมอันชีสสด แล้วก็อันผลไม้ แล้วเพิ่นสิมิกซ์เข้าหากันอันนี้ อันนี้เพิ่นก็มีแต่โยเกิร์ตแล้วก็ชีส แต่เพิ่นก็ทำดีค่ะ แซ่บ เบิ่งอากาศก็ ข้างนอกก็มืดเลยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เพิ่นสิเขียนว่ามันสิบ่มีไขมัน บ่มีไขมันแล้วก็ไฮอันโปรตีน คันคนน่ะลดหุ่นก็ใช้แทน กินแทนได้ค่ะนี่ กินอันผสมกับโยเกิร์ต มันก็บ่เฮอหิวข้าวไวซี้นะ ถ้าคนบ่ลดก็กินธรรมดา นี่ก็เป็นแบบของหวานเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารอันนั้น นี่ค่ะ Skyr เพิ่นเอิ้น ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็ที่จริงก็คือการกินโยเกิร์ตนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันหลายบริษัทเนาะ หลายบริษัท หลายประเทศค่ะ การค้าก็บ่ติดอก การค้าขายเนาะค่ะเนาะ การทำทุน การนั้นดำรงชีวิตของแต่ละบริษัทแต่ละบุคคล อันนี้ก็ตุ๊กตากับกินอัน Skyr ค่ะ แล้วแล้วนี่ค่ะ อันนี้บ่ได้โฆษณาเด้อค่ะ แต่ว่าซื้อมากินมาเลย อันพอดีอันแฟนเอ้ยก็กินนำค่ะ ถ้าซื้อมาก็ผสมมัน ถ้ากินโยเกิร์ตหมดไปช่วงหนึ่งก็เอ้ยก็เปลี่ยนมากินอันนี้ แล้วก็ไปกินอัน มันมีหลายค่ะ ขนมมันอยู่นี่มันเยอะ แล้วก็เบาท้องเสียค่ะ มันบ่หนักท้อง สบายสบาย ลมหายใจก็สะอาดนำ เอานี่ก็คือการกินนั้น เพิ่นเอิ้นแต่บ้านเฮา อาหารอันกินของหวานล้างปากเนาะค่ะเนาะ ก็สไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ บัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่อยู่บ่ค่ะ เพราะมาอันนี้มันก็ตอนแลงแล้วเด้อค่ะ มันน่ะทุ่มแล้วอยู่เฮือนเอ้ยนี่ ก็ถือพ่อแม่พี่น้องมีความสุข ก็มีแต่บอกว่านอนหลับฝันดีเด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามเอ้ย Tutaphafan ค่ะ เฮ้อก็เป็นกำลังใจให้เอ้ยก็ขอบคุณเยอะๆ ค่ะ เฮ้อพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ความสดชื่นในชีวิต มีแต่ความสุขความโชคดีเนาะ แล้วก็นอนหลับฝันดี เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อค่ะ